สวัสดีท่านที่เกิดลัคนากันค่ะ สถานการณ์ของชีวิตเนี่ยมักมีอุปสรรคมาทดสอบตนเองอยู่เสมอนะคะ ในระหว่างที่พระราหูนะคะ เดินเข้ามารับตำแหน่งเทวีโชคในราศีเมษเนี้ย ก็ระวังนะคะในเรื่องของปัญหาที่มันจบสิ้นไปแล้ว แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับ มาใหม่ ตรงเนี้ยกลับมาทำไม กลับมาให้แก้ไขค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นตระหนกวุ่นวายจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอุปสรรคของคุณเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินก็จะสามารถเคลียร์หนี้ได้ประนอมหนี้ได้นะคะ ก็สามารถเจรจาแปลงสภาพหนี้ได้ด้วย บางคนก็ถึงกับว่าหมดหนี้หมดสินกันไปเลยนะคะ ใครมีคดีความนะคะที่กำลัง ต่อสู้กันอยู่ตอนเนี้ย ก็คดีของคุณก็มีโอกาสพลิกให้คุณชนะด้วย เป็นเป็นการพลิกให้ชนะแบบมีชั้นเชิงค่ะนะคะ คนที่อิจฉาริษยาเรา คนที่เป็นศัตรูกับเราก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะ แล้วคุณมีโชคจากการที่คุณได้วิ่งเต้นนะคะ บางคนวิ่งเต้นเรื่องมรดกนะคะ อันนี้ก็ จะทำให้คุณชนะค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามารุมเร้าคุณเนี่ย อย่างที่บอกก็ต้องใช้ไหวพริบนะคะ ในการแก้ปัญหา นอกจากนั้นก็ต้องมีลูกล่อลูกชนนะคะ มีชั้นเชิงมีอุบาย ถ้าคุณทำเองไม่ได้ คุณก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะคะ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ หลังจากที่คุณเจอสภาวะนะที่มันต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย อันนี้ก็ กำลังจะผ่านไปแล้วค่ะ ส่วนคนที่เคยโดนบัญชีดำนะคะ ที่ใกล้พ้นกำหนด วาระนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นอิสระค่ะ บางคนนี่พระราหูเข้ามาแบบนี้นะคะ ถึงขนาด กับว่าจะต้อง เปลี่ยนแปลงสถานที่นะคะ การย้ายถิ่นฐาน การย้ายที่อยู่ การที่ต้องไปทำงาน ที่ต่างจังหวัดนะคะ ไปไกลกว่าที่เคยอยู่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะทำให้คุณ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้งานที่มันจะต้องเคลียร์ปัญหา คุณต้องเจองานที่มันวัดกึ่นความสามารถ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่เดิมหรือคุณจะไปต่างที่ต่างถิ่น คุณก็จะเจอในเรื่องแบบนี้ค่ะ จะมีคนมาวัดภูมิของคุณนะคะ ภูมิความรู้ของคุณ มาวัดไหวพริบของคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะคะ คุณก็จะมี สามารถที่จะตอบโต้นะคะ แก้ไขสถานการณ์ได้ ในเรื่องราวของความเจ็บป่วยนะคะ คนที่เจ็บป่วยเรื้อรัง เจ็บป่วย เจ็บป่วย ด้วยภาวะติดเชื้ออะไรแบบนี้นะคะ ร่างกายของคุณก็จะดีขึ้นนะ สำหรับคนที่ ลัคนากันแล้วมีเซนส์นะคะ มี sixth sense ก็ช่วงเนี้ย ที่พระราหูเข้ามาที่ ลัคนาราศีเมษนะ คุณก็จะได้สัมผัส เกี่ยวกับสิ่งลึกลับ เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ เกี่ยวกับเรื่องอำนาจวิญญาณที่มองไม่เห็น ก็แนะนำว่าให้คุณไปทำบุญให้เขาด้วยนะคะ เอ่อ คนที่มีปัญหามีอุปสรรคมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วอยากจะไหว้พระนะคะ ขอพรนะคะ ก็พระราหูนะคะ ก็เป็น เป็นเทพองค์หนึ่งนะคะ ที่คุณควรจะไหว้สักการะนะคะ หรือว่าคุณจะไหว้พระศิวะ พระนารายณ์ หรือว่าพระพรหมนะคะ ให้ช่วยบรรเทาเบาบาง หรือช่วยทำให้แก้ไขอุปสรรคปัญหาให้กับคุณ อันนี้ก็แนะนำนะคะ หวังว่าคลิปของลัคนากันนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณที่ติดตามคลิปของดูดวงกับอาจารย์ขันแสงเงิน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามอาจารย์ขันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ